ครับ ส่วนการใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ปัจจุบันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตใครหลาย ๆ คนไปแล้วนะครับ แล้วก็ในแต่ละปีก็จะมีปัญหาครับที่หลายคนรู้สึกว่าถูกเอาเปรียบจากผู้ให้บริการนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการขอเงินคืนนะครับจากมือถือที่ได้หมดโปรโมชั่นไปแล้ว ซึ่งก็มีข้อมูลว่าในแต่ละปีนั้นประชาชนเติมเงินใส่โทรศัพท์สูงถึง 72,000 ล้านบาท จากผู้ใช้บริการมากกว่า 60 ล้านเลขหมายนะครับ เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณ Phattraporn Tanngam ครับ
คุณยายเรนูบุญล้อมข้าราชการเกษียณวัย 78 ปี ต้องเติมเงินโทรศัพท์มือถือขั้นต่ำเดือนละ 300 บาท เพียงเพื่อคุยกับลูกเพียงวันละไม่กี่นาที แต่เพียงเพราะลืมเติมเงินตามเวลาที่กำหนดไว้ทำให้ยอดเงินสะสมจากที่เหลือใช้ช่วง 3 ปี ในโทรศัพท์จำนวน 5,700 บาท ต้องถูกตัดทิ้งทันที
5,700ที่เหลือค้างอยู่
มองว่าเรื่องนี้สำหรับสิทธิของผู้บริโภคเองรู้สึกยังไงบ้าง
คิดว่าเราควรจะได้สิทธิของเราคืน ในฐานะเราเป็นผู้บริโภคเมื่อเราจ่ายเงินไป ก็ต้องคืนเงินที่เหลือให้เรา
เช่นเดียวกับคุณลุงประทีปบัญญัตินพรัตน์ข้าราชการเกษียณวัย 61 ปี เป็นอีกคนที่เงินสะสมในโทรศัพท์ 1,200 บาท ถูกตัดทิ้งทั้งหมด เพราะไม่สามารถหาซื้อบัตรเติมเงินสำหรับเครือข่ายที่ใช้ เมื่อครั้งต้องเดินทางไปทำธุระในต่างจังหวัด
ทีนี้ไอ้ของผมนี่ผมใช้แล้วมันไม่หมด ก็สะสมมาเรื่อยๆจนกระทั่งมีเงินประมาณ 1,200 บาท แล้วช่วงนั้นผมไปต่างจังหวัด ผมหาที่เติมเงินไม่ได้เลย แล้วพอรู้ว่าเขาตัดผมก็โทรศัพท์ไปหาที่ call center เขา นี่ทาง call center ก็บอก ช่วยอะไรไม่ได้แล้ว
สถาบันคุ้มครองผู้บริโภคหรือสบทระบุว่า ปีนี้มีผู้ใช้โทรศัพท์มือถือแบบเติมเงินร้องเรียนผ่านสบทกรณีถูกผู้ให้บริการยึดเงินทั้งที่เงินในโทรศัพท์ยังไม่หมดทั้งสิ้น 112 ราย คิดเป็นมูลค่าเงินที่ถูกยึดถึง 122,000 บาท โดยฮัทยึดเงินคืนจากลูกค้ามากที่สุด 76,000 บาท รองลงมาคือ DTAC TrueMove และ AIS สำหรับผู้ร้องเรียนและขอคืนเงินจากผู้ให้บริการในปีนี้ รวมทั้งสิ้น 326 ราย เป็นการร้องเรียนกรณีถูกหักเงินในโทรศัพท์มือถือมากที่สุด รองลงมาคือถูกเร่งให้เติมเงินตามเงื่อนไขวันเวลาที่กำหนด และประสงค์เปลี่ยนเครือข่ายและขอคืนเงิน ปัญหาดังกล่าวผู้บริหารสบทยืนยันว่าเป็นสิทธิที่ผู้บริโภคสามารถเรียกร้องขอคืนเงินได้ตามประกาศของคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกทช.
ในแต่ละเดือนมีการเร่งรัดให้เติมเงินเกินไป100 บาท ตอนนี้โทรศัพท์มือถือระบบเติมเงินทั่วประเทศมี 60 ล้านเลขหมายนะครับ ก็คือแต่ละเดือนเนี่ยบริษัทได้เงินเกินไปเดือนละ 6,000 ล้านบาท 1 ปีคือ 72,000 ล้านบาทนะครับ แล้วเราประมาณได้ว่า 10% เนี่ยจะเป็นเงินที่ถูกยึดนะครับ เนื่องจากไม่มีการเติมเงินเพิ่ม ดังนั้นมูลค่าการยึดเงินเนี่ยขั้นต่ำคือ 7,000 ล้านบาทต่อปีที่มีการยึดเงินเข้าของผู้บริโภคเข้าสู่ระบบของผู้ให้บริการโดยตรงครับ
พันเอกนทีสุกลรัตน์กรรมการกทชยืนยันว่ากทชออกประกาศให้ผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือห้ามบังคับลูกค้ากำหนดการเติมเงินขั้นต่ำหรือกำหนดวันเวลาเพื่อให้เร่งเติมเงินโดยมีผลบังคับใช้มาตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2553 แต่ผู้ให้บริการพยายามยื้อเวลาโดยอ้างว่าอยู่ระหว่างปรับแก้สัญญาใหม่ซึ่งการประชุมบอร์ดกทชวันนี้ก็ได้กำชับให้สำนักงานกทชเร่งเตือนไปที่เอกชนอีกครั้ง ขณะที่นายเจิมศักดิ์ปิ่นทองนักวิชาการอิสระเสนอว่าเบื้องต้นประชาชนควรร้องไปที่สายด่วนสบท 1200 หากรู้สึกว่าถูกเอาเปรียบแต่ระยะยาวได้เตรียมจัดตั้งศูนย์คุ้มครองผู้บริโภคที่มีนายจรัสสุวรรณมาราเป็นผู้ดูแลซึ่งศูนย์นี้จะทำหน้าที่ฟ้องร้องแทนประชาชนที่เสียเปรียบจากการให้บริการของธุรกิจที่ผูกขาดในทุกๆเรื่อง Phattraporn Tanngam tvthai รายงาน